ข้าสงสัยว่าในครั้งนี้นายน้อยซีอูจะสามารถรักษาความซื่อสัตย์ต่อท่านลอร์ดไคโวได้ไหมนะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้านั่นจะเปลี่ยนทัศนคติได้หรือไม่ ลอร์ดไคโว ถ้าหากเจ้านั่นไม่ยอมเปลี่ยนแปลงและยังคงปฏิเสธอยู่แล้วก็ เราจะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายของเราได้และมันก็คงจะไม่มีวันที่หนีจากชะตากรรมอันแสนโหดร้ายได้ ยาฮูใครมันจะไปสนภารกิจโง่ๆนั่นกันล่ะเราค่อยไปจัดการมันหลังจากที่เราเล่นจนพอใจแล้วดีกว่าความยากลำบากทั้งหมดของเราตลอดสามปีที่ผ่านมาในเมื่อเป็นอิสระแล้วขอใช้ชีวิตให้เต็มที่กับโลกใบนี้หน่อยละกัน ก่อนอื่นเราจะเริ่มจากการใช้ความสามารถของเราเพื่อหาเงินแล้วกลายเป็นมหาเศรษฐีจากนั้นเราก็จะใช้ชีวิตกับความหรูหราร่ำรวยในโลกใบนี้พวกมอนสเตอร์ระดับกลางพวกนั้นไม่เคยอยู่ในสายตาของเราเลยแม้แต่น้อยเป้าหมายที่สองคือเราจะไปหากินอาหารอร่อยๆทั้งหมดในโลกใบนี้ตลอดสามปีที่ผ่านมาเราไม่เคยกินอาหารอย่างอื่นเลยนอกจากอาหารในรังมอนสเตอร์ของตาแก่ถึงเวลาที่เราต้องลองรสชาติอาหารใหม่ๆบ้างแล้วและเป้าหมายสุดท้ายนั้นด้วยความมั่งคั่งของเราเราจะถูกล้อมรอบไปด้วยพี่สาวแสนสวยโดยสรุปก็คือเราจะเล่นจนพอใจแล้วเลื่อนภารกิจของตาแก่ออกไปก่อน แต่พี่สาวไปเอ๋ออาจจะกังวลก็ได้แฮะอ่าโอเคเราจะเลื่อนภารกิจออกไปนิดหน่อยละกันตราบใดที่มันไม่นานจนเกินไปอ่ะนะ ชีวิตใหม่จ่าพี่มาแล้ว อึกนี่มันอะไรกันอ้า เจ็บชะมัดนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ย เหมือนกับว่าร่างกายของเราได้รับพิษร่างกายมันกำลังจะเน่าเปื่อยเฮ้ยไอเด็กเหลือขอเลือดข้ามันกำลังเริ่มปฏิเสธแกแล้วสินะฮะทำไมเหมือนกับว่าเสียงมันอยู่ในหัวของเรานั่นใครกันนั่นมันเสียงใครกันใช่แล้วล่ะเสียงนั่นมาจากหัวของแกยังไงล่ะอะไรกันนี่มันได้ยินที่เราคิดด้วยงั้นเหรอหรือว่ามันจะเป็น ใช่แล้วข้าเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแกทำอะไรเนี่ยตาแกทำไมข้าต้องทำอะไรกับแกด้วยล่ะมันเป็นความผิดของแกเองต่างหากที่ไม่มีความซื่อสัตย์นะร่างกายของแกเต็มไปด้วยเลือดของข้าถ้าหากว่าแกคิดจะทรยศข้าแล้วก็เลือดที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของแกมันก็จะค่อยๆละลายหายไปยังไงล่ะ ตาแกผมเป็นลูกชายของคุณนะคุณจะทำอย่างนี้กับผมเพียงเพราะผมมีความคิดเห็นแก่ตัวนิดๆหน่อยๆอะนะ นี่แกคิดว่าข้าโง่งั้นเหรอพวกเราไม่ใช่สปีชีส์เดียวกันด้วยซ้ำข้าแค่สนใจในความคิดของแกเท่านั้นเลือดของข้าไม่ใช่อะไรที่สามารถผสมกับเลือดของมนุษย์ได้เพียงเพราะใช้ทริคง่ายๆหรอกนะแต่ยังไงก็ตามแกมันพิเศษนั่นเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้แกมีประโยชน์ต่อข้ายังไงล่ะฮะแกหมายความว่าฉันเป็นเพียงคนเดียวสินะแต่แก ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นแกก็ควรทำทุกสิ่งที่แกทำได้เพื่อรักษาฉันสิแกจะปล่อยให้ฉันตายงั้นเหรอแกจะปล่อยให้ฉันตายงั้นเหรอแกจะไม่มีใครเหลือให้ทำภารกิจของแกเสร็จได้นะ และฉันก็มีเงื่อนไขเหมือนกันฉันจะทำสิ่งที่ฉันต้องการก่อนที่ฉันจะช่วยแกแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ขึ้นกับแกแล้วล่ะว่าแกจะทำยังไงต่อตาแกเฮ้อเจ้าเด็กเหลือขอทำไมแกถึงเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะทำไมแกถึงมักจะพูดอะไรที่ทำให้ฉันโกรธทุกครั้งเวลาที่เราคุยกันทุกครั้งจนถึงตอนนี้เลยนะ ข้าเริ่มเบื่อกับมันแล้วสิ หกครั้งนี่แกหมายความว่ายังไงฉันไปพูดแบบนั้นกับแกตอนไหนกันโอ้ยอธิบายมาสิอีโมโหแล้วผ่านว่ะแกมองที่เนินเขาแล้วมองดูมันด้วยตัวเองเหอะเนินเขา ค่อยๆไปดูมีอะไรตรงเนินเขา น่ะนี่มัน ทั้งหมดนี่คือเรางั้นเหรอ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ในฐานะบอสแน่นอนว่าข้าต้องทำอะไรเพื่อเป็นเครื่องรับประกันข้าจะปล่อยแกไปโดยไม่ทำอะไรได้ยังไงกันล่ะ นี่แกทำอะไรกับฉันกันแน่เพราะว่าเป็นเรื่องยากที่คนอย่างแกจะกลับมาดังนั้นทุกครั้งที่ข้าเปลี่ยนแกเป็นเศษเนื้อข้าก็จะเก็บเศษแขนขาของแกเอาไว้นี่คือเครื่องรับประกันว่าแกจะไม่เน่าตายไปซะทั้งหมดแม้ว่าแกจะทรยศข้าก็ตามไม่อย่างนั้นแผนของข้าก็คงพังทลายไปหมดด้วยเศษชิ้นส่วนแขนขาของแกข้าก็จะสามารถชุบชีวิตแกขึ้นมาได้อีกครั้งข้ามักจะเก็บเศษชิ้นส่วนใหม่โดยใช้ของเก่าแทนที่ด้วยวิธีนี้แกจะไม่สูญเสียความทรงจำมากนักและก็จะมีความทรงจำบางส่วนที่ถูกปิดมันเป็นแผนที่สมบูรณ์แบบเลยล่ะยังไงก็ตามสิ่งที่ข้าคาดไปถึงก็ไม่เคยเอาชนะบุคลิกที่น่ารังเกียจของแกได้เลยและนั่นมักทำให้แกตายตรงจุดๆนี้เสมอ สำหรับคนที่กลัวความตายอย่างแกเป็นไปได้ยังไงที่แกไม่เคยคิดจะถอยเพื่อเลือกทางอื่นเลยตราบใดที่แกยอมขอความช่วยเหลือจากข้าอย่างจริงใจแกก็จะไม่ต้องตายแล้วทำไมแกไม่ยอมให้ข้าให้อภัยแกล่ะ <laughs> ตาแกงำเหงือกเอ้ยแกไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับวัยต่อต้านของลูกงั้นเหรอ พอกันที เราเสียความภาคภูมิใจไม่ได้ถึงแม้ว่าเราจะตายเราก็ไม่เคยปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามที่แกคิดหรอกนะแต่แกเอ้ย ดูนี่สิพวกมีอาหารหล่นลงมาจากฟ้าจริงๆด้วยฮะ ก่อนอื่นเราจะนำสิ่งของของมันออกมาก่อนแล้วสำหรับเนื้อของมันพวกแกจะวางแผนกินมันยังไงข้าว่าเรากินเจ้านี่หลังจากเราเล่นกับมันให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า ท่านหลอดไคโบจะยอมแพ้กับเขาจริงๆงั้นหรอคะไม่มีทางเลือกไอ้นั่นมันไม่มีไหวพริบเอาซะเลยแค่นี้แหละที่เหลือเจ้าก็จัดการเถอะได้เลยค่ะหลอดไคโบเฮ้อนายน้อยซีอูพร้อมจะเริ่มใหม่หรือยังคะ พี่เราจะเล่นกับมันยังไงดีข้าว่าเราน่าจะสับขาไม่ก็หัวของมันก่อนเป็นไงล่ะโหดไหมโหดไหม ฮะ ข้าเพิ่งตรวจดูมันเป็นแค่ผู้กล้าเริ่มต้นเลเวลหนึ่งแกนี่มันโชคร้ายเป็นบ้าเลยว่ะใช่แล้วเราแม่งโคตรโชคร้ายขนาดจะตายยังไม่ได้ตายแบบเงียบๆเลย ว่าแต่เจ้าพวกนี้มันขโมยหรือไม่ก็พวกโจรภูเขาสินะอ่าช่างมันเถอะยังไงเราก็จะตายอยู่แล้ว งั้นเราสับมันพร้อมกับม้าสาวนั่นเลยไหมรสนิยมของแกนี่มันฮะม้าสาวคืออะไรนี่พวกมันจับคนอื่นมาด้วยเหรอ ไหนว่าม้าสาว หืมนี่มัน นั่นมันม้าสาวจริงๆด้วย เธอเป็นครึ่งคนครึ่งม้า เฮ้ย แกน่ะ ปล่อยม้าสาวนั่นไปดีไหม แค่ฉันก็พอแล้วมั้ง ฉันน่ะอร่อยกว่าเธอสิบเท่าแน่นอน และถ้าแกยังเฝ้าที่นี่ต่อ แกจะเจอคนที่เหมือนฉันอีกมากเลยล่ะ ฉันรับประกันเลยว่ามันจะเพียงพอแน่นอน ไอเด็กบ้านี่ แกคิดว่าข้าโง่นักหรือไงหาอ้อ ไอเชี่ยเอ้ย มันเจ็บนะเว้ย ไอพวกบ้า ทั้งที่พวกแกมีโอกาสเจอสาวน่ารัก แต่พวกแกกลับไม่รู้วิธีชื่นชม สมองของพวกแกมีแต่ขี้เลื่อยหรือไงวะ เจ้าเด็กน้อย แกอยากช่วยนางนี่จริงๆสินะ โอเค งั้นก็เข้ามาช่วยสิ ถ้าแกทำได้อะนะ ข้าจะทรมานนางนี่แล้วนะเว้ย เฮ้ย พวกแกตั้งกฎเองตามใจชอบได้ไงวะ แกไม่เห็นหรือไงฟ้าว่าฉันขยับตัวไม่ได้ ไอ้พวกตุ๊ดเอ้ย อาก อีของขึ้นแล้วนะเฟ้ย ไอ้พวกชั่ว ฉันไม่ปล่อยพวกแกไปแน่ หา ไอ้เด็กบ้านั่นมาเสี่ยงอันตรายเพื่อช่วยมนุษย์มาจริงดิ เจ้านั่นพุ่งเข้ามาแล้วว่ะ ตกใจนะเนี่ย ปล่อยเธอซะ ไม่ง่ายหรอกนะไอ้หนู นี่แกจะเล่นเป็นฮีโร่หรือไง แกจะดูถูกพวกข้ามากไปแล้วมั้ง ไอ้ขยะเลเวลหนึ่งเอ้ย <laughs> ตลกเป็นบ้าเลยว่ะ แกคิดจะเป็นฮีโร่ด้วยเลเวลแค่นี้น่ะนะ <laughs> แย่หน่อยนะไอเด็กน้อย แกพลาดแล้วว่ะ งั้น คงต้องทำเครื่องหมายเพิ่มละสิ ดูเหมือนเจ้ามนุษย์ม้านี่จะทนไม่ไหวซะแล้วสิ บ้าเอ้ย ไม่มีทางเลือกแล้วสินะ คงต้องตกลงกับเขาแล้วล่ะ เฮ้ยบอสตาแก ได้ยินผมไหม ผมมีเรื่องจะคุยด้วย ดูเหมือนเจ้านั่นจะช่วยแกไม่ได้แล้วล่ะ ขอย่างแกหน่อยละกัน เฮ้ยตาแก ไม่ได้ยินที่ผมพูดหรือไง ผมขอร้องด้วยใจจริงเลย ให้อภัยผมและรักษาผมที ผมสัญญา ผมจะทุ่มเทอย่างสุดใจเพื่อทำภารกิจให้เสร็จเลย รักษาผมทีเถอะ ไอ้นี่มันเป็นบ้าไปแล้วหรือไงวะภาพอะไรของแก พูดอะไรสักหน่อยสิตาแก ไม่ได้ยินที่ผมพูดเลยไง ผมขอร้อง รักษาผม รักษาผมทีตาแก รสชาติมันต้องอร่อยอย่างแน่นอน แกมันน่ารำคาญเป็นบ้าเลยว่ะ ไอเด็กบ้า ดูเหมือนฉันคงต้องสับหัวแกก่อนสินะ บอสตาแก ย่า ฮะ ความจริงใจของแก ข้าได้ตอบรับมันไว้แล้ว นั่นน่ะ นี่มัน ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย ข้าอยู่ในร่างแกได้ไม่นาน ที่เหลือขึ้นอยู่กับแกแล้วล่ะ ร่างกายเรามันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว อยากซัดหัวพวกมันจริง อะค่ะ ความเร็วนี่มัน ไม่ใช่ความเร็วของผู้กล้าเลเวลหนึ่งแล้วอากเจ้านี่มันไม่ใช่เลเวลหนึ่งแน่ๆ เจ้าบ้านี่มันผิดปกติเกินไปแล้ว วาก วากหืม เสียงพวกนั้นมันอะไรกัน ฉันยังไม่ได้เริ่มเลยนะเว้ย พวกแกตื่นเต้นอะไรวะ โอ้ แสงสีแดงแบบนี้เหมือนตัวจะตาย ฉันเริ่มไปแล้วอ่ะ Easter egg ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า loop ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี่จะถูกหยุดลงเพราะผู้หญิงคนเดียว ไอเด็กบ้านี่ ไอเด็กหน้าหมีเอ้ย เหมือนเจ้าจะรู้จักเขาดีนะ ใบเอ๋อ